สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยีนอีกแล้วนะคะ ยีน ชาแนลนะคะ สูตร แนวทางฮานอยนะคะสามนอย สูตรแนวทางนะคะ ของวันที่ 15 เดือน 1 64 เนาะ สูตร1นะคะ สูตร1 สูตร1ของยีนลงให้ เดี๋ยวเรามาสรุปก่อนเนาะสรุปของวันที่ 15ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยีนให้เด่น2นะคะ2นะคะ แล้วก็จับคู่ให้2ก็มานะคะพี่น้อง2 2ก็มาจริงๆนะคะ ใครชอบตัวเดียวเนาะเน้นๆเลยนะคะ ส่วนจับคู่นะยีนก็จับ ได้อยู่นะคะ ตรงๆเลยนะคะ20แล้วก็ พิเศษนะคะ42ก็ได้นะคะ24 42ทุกอย่างยีนก็บอกว่าต้องไปกลับเนาะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ แต่ตัวเลขทุกตัวก็ มีหลุดมีเข้าได้ทุกเมื่อนะคะพี่น้อง หาก ผิดถูกอย่างใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ผิดถูกก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ วันนี้สูตร1นะคะของวันที่15นะคะ2คู่นะคะมีใครหมานบ้างไหมเอ่ยเนาะ เดี๋ยวยีนมาตาม สูตร1เม็ดเดียวต่อเนาะวันที่16เนาะพี่น้องเนาะ ยีนก็ว่าจะ ลงแนวทางไทยอยู่นะคะแต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะลงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตามวันที่16ก่อนเนาะพี่น้อง16เดือน1 64แนวทางไทยก็ไม่มั่นใจสูตรเจ้าของสูตรตัวเอง <laughs> ไม่รู้จะลงหรือเปล่า แนวทางนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ ฮานอย สามนอยนะคะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวเน้นๆเม็ดเดียวนะคะ ให้เด่นนะคะ เม็ดเดียวเน้นๆนะคะพี่น้อง6นะคะ6เน้นๆ พี่น้องท่านไหนที่ชื่นชอบก็เตรียมปากกาเตรียม กระดาษจดไว้ได้นะคะ พี่น้องท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านด้วยจ้า มาว่ากันเนาะ6เน้นๆนะคะ6เด่น เดี๋ยวยีนจับคู่ให้เลยนะคะ ว่าจะได้คู่ไหนบ้าง เผื่อพี่น้องจะได้เอาไปเป็นแนวทางเนาะ62 63 64นะคะ65ทุกอย่างต้องไปกลับนะพี่น้องทุกอย่างต้องไปกลับเด้อค่ะเด้อ66นะคะ67 68 69เอาสงสัยจะมา99แล้วพี่น้อง69นะคะโทษขอโทษขออภัยด้วยนะคะยินเขียนตัวเลขผิดสงสัยจะมาเบิ้ล99หรือเปล่าเนาะ <laughs> สงสัยจะมาเบิ้ล99มือมันก็เลยเขียนไป99เนาะ69สงสัยมันจะกลับหัวหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ เน้น6นะคะเน้น เน้นเด่น6นะคะ เลขที่ชอบนะคะ ค่ะพี่น้อง พี่น้องท่านไหนชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้นะจ๊ะ พี่น้องท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลขเด็ดๆเลขสวยๆของแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสามนอย ของวันที่16พรุ่งนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ยีนก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ